สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเช้าวันหยุดครับผม อากาศเย็นๆหนาวๆเลยครับ ช่วงนี้อุณหภูมิหนาวอย่างไงเลยครับพี่น้อง โอ้ กะมากับทีมงานคือเก่าแหละครับผม พร้อมทีมงานมื้อนี้ เพราะว่าวันหยุดครับผม นี่ครับผม สองสิงห์ซิ่งตังนังครับผม จานเบียร์ครับ จานอาร์ตครับผม นี่ครับ เอา คนค่ายากอยู่ครับ บ่ได้นั่นดอกครับ <coughs> มาฮอดกับมาเสี่ยมพะเนียดอยู่ นี่แหละ มื้อนี้จานเบียร์ตัดสินใจแล้วครับผมพี่น้อง ตัดสินใจเอาสองหน้าคือเก่าแล้วครับผม บ่ไหวแล้วว่าซั่น <laughs> หลังจากที่ไฟที่แล้วตบพิษบ่ ตบพิษไปครับผม ได้แต่ขนว่าซั่น เพิ่นก็เลยบ่พอใจยังไง วันนี้งวดนี้เอาสองหน้ามาเลยว่าซั่น สองหน้าคือเก่า จานอาร์ตสิเป็นตัวใดมื้อนี้
เอาละครับ
ตัวเก่า เจ้าพายแก้วกับเจาะบ่
เปลี่ยนชื่อแล้ว
<coughs> บ่ยังเกาะ โตเต พายแก้วกับโตเตครับผม จานเบียร์สิเป็นตัวเก่าแล้วครับผม เจ้ายังคือ อย่าจกสู้ครับผม ของผมก็สิเป็นตัวเก่าเลยครับ นี่คันอยู่นี่พี่น้อง ตัวเก่าเพิ่นนั่นแหละ เตียบันครับผม เอาไปลุยกันอยู่หมายครับผม สิไปทางใดจังใดมื้อนี้ก็ผู้ใดหมานบ่หมานจังใดก็ฝากพี่น้องติดตามเป็นกำลังใจครับผมพี่น้อง มาฮอดหมายแล้วครับพี่น้อง กะหมายก็อยู่ในโซนสังความแล้วครับผม มื้อนี้บ่ได้ออกไกล ไปแล้วครับ จานเบียร์พูน ผุนผุนยางนำทางพู้น ส่วนจานอาร์ตขึ้นไปทางพี้ครับผม ใส่นี่ มีนกตีตะไลอยู่นี่สองสามตัวแล้ว สู้กันอยู่นี่ครับผม จานอาร์ตก็เลยไปย่างใส่ เพราะว่าผมยังบ่ได้ใส่อยู่ ยังเบิ่งทำเลอยู่ครับผม เบิ่งลาดเหล้าอยู่ เอ้า หาต้นไทรครับผมพี่น้อง หมายแรกสิเป็นจังได สิหมานบ่หมาน เขามาเช็คเบิ่ง โอ้ย กาเว้า โอ้ย ว่าอยู่ นกป่าเข้ามาอยู่นี่คือบ่ปากว่าซั่นพี่น้องเอ้ย มาจอบเบิ่งแล้วนกกาเว้าถืก หั่น มาแล้วครับพี่น้อง แต้มแรกมาแล้ว <laughs> โอ้ย กาบ่ กาได้ตัว โอ้ กาเว้า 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 โอ้ย เอาลงให้หน่อยจาน ลงให้จักบาทหน่อย
เองเว้ย ได้ยินตับหลุดนะ
โอ้ย มาเงิดดิ นกป่ากำลังเข้าครับผม สองกุกเสียงไง พวมเขามา เหียกมาขันเขามา ว่าอยู่นกผมคือบ่ปากว่าซั่น โว้ย มาได้เทีย พุ่น พุ่น โอ้ย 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 คือแอกแอกแท้ อย่ามันแอกอะไรเด้อ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ ตาแดงจึ้งครึ่งเลย ฝาพวกนี้จ้ะ โอ้ย แนวได้เกาะ เอา เอา ตาย ตาย กะว่าหน่อย พ่วมสีดำ กำลังขึ้นใหม่ เอา โอ้ ว่าจังซั่นจังซี่เถาะ ยังได้ปะนี่ โอ้ เอา ยังไม่พร้อม ขาดซะเนาะ โอ้ ยังได้ละบาดนี้ นี่นะครับพี่น้อง โอ้ย มันแนวใด มาแล้วครับผม ได้ครึ่งแต้มแล้วครับ นับแล้ว <laughs> จักสิยกโป้จังได๋ดอก บ่มีมือยก เอา ผมสิปล่อยเลยเด้อครับพี่น้อง นี่ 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 โอ้ เอา เลิกพอดีแล้ว เอาไปเก็บแล้ว เอา ได้ครึ่งแต้ม พู้น จารย์เบียร์นั่งกอดจอดอยู่พุ้นพี่น้อง พุ้นอยู่ข้างทางเห็นไกลๆ พุ้น เพิ่นสิว่าเฮ็ดหยังกันวะสองคนนี้ <laughs> หมานแล้ว หมานแล้วพี่น้อง แต้มแรกแข้งหมาน เอาตีไปครึ่งแต้มซะ <laughs> เจ้าเตียบัน <laughs> โอ้ย เมื่อยได้บาดนี่ เอาเจ้าเตียบันลงมา ทำใจแล้วครับผม จารย์อาร์ตสิไปเอานกลงแล้วครับผม เฝ้ากันแต่โน้นเลยพี่น้อง เข้าไปร่วม แต่เจ้าเจาะเพิ่น หรือว่าเจ้าโตเตหั่น บ่เอาครับมื้อนี้ ดิ้นใส่นกป่าอย่างเดียวเลยพี่น้อง บ่เฮ็ด เฮ็ดในช่วงแรกๆ หลังจากนั้นมีแต่นกป่าครับผมที่นั่งเรียกนั่งหยังอยู่ใกล้ๆ กัน ประมาณห่างกันประมาณแขนหนึ่งนี่แหละ โดนละนกป่าเฮ็ดเรื่อยๆ แต่ว่าเจ้าโตเตเพิ่นหั่นดิ้นครับผม ดิ้นไปดิ้นมา ย่างอยู่หั่นละ ไปมาก็ จารย์อาร์ตก็ไปเอาลงแล้วครับผม แล้วก็สินำไปนำทางไปแล้วครับผม สมทบกับจารย์เบียร์ผู้นั่งอยู่ไกลๆ พุ้น กดจอดอยู่พุ้น เอ้า ว่าสิได้ให้กำลังใจทีมงานแล้วบ่แม่นซ้ำครับพี่น้อง โอ้ย ได้กะเว้า พูดซะ เอา ไปลุ้นกันอยู่หมายใหม่ครับผม เดินทางเข้าไปอีกหมาย ขยับนำทางมาอีกแล้วครับพี่น้อง จากหมายเก่าอยู่ประมาณนั้นพุ้นละ แต่จารย์เบียร์บ่ได้มานำหมู่ครับผม จารย์เบียร์ยังใส่อยู่ ก็เลยครับ จารย์อาร์ตก็เลยเลยมาพี้ แล้วค่อยสิขึ้นไปฮับเอากัน ครับผม มานี่ครับหมาย สภาพหมาย นี่ครับ นี่ นี่ มีนกขันอยู่นี่ครับผม จารย์อาร์ตเลยใส่ แต่ฝั่งนี้ยังบ่มีเสียงขัน เอาลุยครับผม ลองเบิ่ง จักบึดหนึ่ง คันบ่คือก็ยับไปหาจารย์เบียร์แล้วก็ชวนกันย้ายหมายพุ้นล่ะครับผม เดินทางย้ายหมายครับผมพี่น้อง ก็เป็นที่ผิดสังเกตจักหน่อยอยู่ครับ จารย์เบียร์มื้อนี้เป็นจั่งใดบุล่ะครับผม ตั้งแต่กลับขึ้นมาใส่สองหน้าแล้วก็บ่ค่อยอยากเข้ามาหาหมู่เด้ครับมื้อนี้ เป็นอักๆ เป็นลี่ๆ อยู่ผู้เดียว เป็นจั่งใดบุ
ย่าง 2 โลหาหมู่กัน
เป็นจั่งใดบุ เป็นกดดันแนวใดบุครับผม <laughs> ตอนนี้ก็ได้เดินทางเข้าหมายใหม่ครับผมพี่น้อง เอา ไปลุยอยู่หมายใหม่ ก็ว่าสิข้ามฟากแล้วครับผม ข้ามฟากไปทางโพนพิสัยละบาดนี้ จักสิเป็นจั่งใดล่ะ เพราะว่าทางสังคมบ่ได้ครับผม ได้แต่นกกาเว้าตัวเดียว เดินทางมาฮอดอีกหมายครับผมพี่น้อง ขยับเข้ามาทางโพนพิสัยแล้วครับผม แต่ว่ายังอยู่ในสังคมอยู่ กำลังสิเข้าหารอยต่อ นี่ครับ สภาพหมาย นี่ครับผม เอ้า ลุยครับผมพี่น้อง หมายนี้ยังบ่มีหยังเลยครับพี่น้อง แต่ว่าก็มีของจารย์อาร์ตครับ ผมกำลังสิเข้าไปเช็ค ว่าได้ยินเสียงคู่หลายยกแล้วว่าซั่น จักมันคู่หยัง ของจารย์เบียร์ใส่อยู่ซื่อนั่นครับผม บ่มีหยังคือกัน ได้ยินแต่เสียงขันโยนอยู่ ของผมนี่ครับ เจ้าเตียบันอยู่นี่ ก็ขันโยนคือกัน พี้นกป่าปะนี่ ฟังนี่พี้ โอ้ ใส่นกผิดข้างหมดจังได๋ ผิดฝั่ง แต่ของจารย์อาร์ตกำลังสิเข้าไปเช็คเบิ่งนกครับผม ย่างไปเอานกลงครับผมพี่น้อง มาฮอดรถก็ติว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  เอ้ย จารย์อาร์ตเอาแล้วครับผม เจ้าพายแก้ว แม่นบ่
แม่น
พายแก้วจัดแล้วครับผม เป็นนกป่าเสียง
กลาง
เสียงกลาง เอ้ย ลายใหญ่ครับผมพี่น้อง นั่นเด้ เอ้ย เอา ปลด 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 ท่านได้ถือถุงมาถ่ายแล้ว พอแล้วเว้ย
ขาเหียนดีอยู่
บ่
ขาเหียนใหญ่ดี
ไม่บ่เหียนออกปานนั้น
เหียนแล้วเนาะ
บ่เหียน เท่านั้น
มันยาวโอ้โห มันเนาะ
อันขังอยู่หั้นดิ้นปุ๊บปั๊บว่าเหียนกว่านี้ <laughs> อันขังอยู่นั่นน่ะเหียนกว่านี้ เอ้ย จะจัด เอ้ย เอาแล้วครับ บ่น้อยหน้าแล้วครับ ทีมงานบัดนี้ เอา คัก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  แต้มแรกแหกหมานมาแล้วครับ โดยเจ้าพายแก้วครับพี่น้อง จะได้เป็นจอบเอาจนได้ ย่างไก่ ย่างไก่เนี่ย
เห็นได้เล็กน้อย
เฮ้ย เอา มาแล้วครับ แต้มแรก รอจารย์เบียร์นกลงครับผม ของจารย์เบียร์ก็บ่มีหยังครับผม เจ้าเสียงน้อยที่มาตามหั้น จักเสียไปไสไปคนบ้า เลยชวนกันเอาลงแล้ว พอดีจารย์อาร์ตก็มาพอดี เอา ไปลุ้นกันอยู่อีกหมายครับผม สิเดินทางเข้าอีกหมายแล้ว พุ้นละ บัดนี้จักสิไปทางใด นำทางนี่แหละครับ ไป จักสิไปตกป่องใด แต้มแรกมาแล้วพี่น้อง นี่นกต่อเพิ่นเจ้าพายแก้วครับผม หมานครับนกตัวนี้ เสียแต่ดิ้น
บ่ดิ้น
บ่ดิ้นบ่
บ่ดิ้น
เอาคือว่าดิ้นอยู่
บ่ดิ้นเสีย
บ่ พายแก้วนะ บ่ โอ้ย ก็บ่ว่าจังได๋เนาะซั่นเนาะ
ไม่ดิ้นเลย
เอา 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 ไปลุ้นกันที่หมายใหม่ครับผมพี่น้อง ลงรถได้ก็ฟ้าวไปไวไวไวเลยครับ จารย์เบียร์ปู๊นหมุนป่าไวเข้าไปพุ้น จารย์อาร์ตพี่ครับผม แต่ส่วนผมนี่จักสิไปทางใด ยังหาพิกัดบ่ได้พ้ออยู่ครับพี่น้อง มันสิไปพี้บ่ เอ้า ลุยครับผม เฮาก็ได้แต้มเดียวนึงพี่น้อง แต้มสอง แต้มสาม จักสิมายามใด เอาละครับพี่น้อง แต้มสองมาแล้วครับผม จารย์อาร์ตจัดอีกแล้ว วันนี้เป็นเจ้าโตเตครับผม หรือว่าเจ้าเจาะนะครับผม ใส่ไปนี่ นกป่าเสียงน้อย เขาเพิ่น โดดค้อนเดียวว่าซั่น เรียบร้อยแล้ว เอา ไปเอาลงจารย์ เรียกสามสี่ความตีตะไลออกมาจากป่า เป็นผีป่าช้าเด้อครับเด้อ ฟังนั่นพี่น้อง เป็นนกป่าช้า ของผมใส่นี่ครับผม เจ้าเตียบันไว้นี่ครับผม นกป่ากำลังสิเข้าคือกัน กำลังเรียกใส่กันอยู่ นกป่าอยู่ใกล้ๆนี่ครับผม นี่ผมใส่ไว้หม่องเถียงนานี่ครับผม ใต้เถียงนานี่ เอ้ย เทิงเถียงนาขึ้นไปครับ เป็นต้นทม นี่ครับผม นี่ก็ได้ลุ้นครับผม ตัวนี้คู่ยาวๆแล้ว โอ้ ใส่ใกล้ๆตัวนี้ ตีตะไลมาจากป่าแล้วก็เหยียบเลยว่าซั่น เรียบร้อย จารย์อาร์ตยังสิเร่งอยู่ ยังสิเฮ็ดหยัง คือว่าเข้าไปเอา มันสิซ้ำเลือดซ้ำหนองดิ ของจารย์เบียร์เป็นจั่งใด บ่มีหยังครับผม เป็นนกลงแหละครับผม บ่เป็นนกขึ้น
หัวหล่นไปพี่เนาะ
เออ
หัวหล่นไป
ในความรู้สึก วันนี้ใส่สองหน้าแล้วเด้
โอ้ย โอ้ย
หน้าเดียวเขากินไปสองตัวแล้วเด้ เอ้ย ขอบคุณครับผมจ้า เข้าไปเอาละ โดดปั๊บลงควันเลยว่าซั่น เพิ่นว่า
จับบ่จับให้
บ่ โอ้ย เนาะ บ่สมศักดิ์ศรีเนาะ ดีอยู่ มันเหยียบเร็ว คันเหยียบบ่เร็วนี่ ดิ้นใส่เขาเด้น่ะ มื้อเช้าเป็นจั่งซั่น เสียงโดนๆ ดิ้นใส่เขา
ดังเขา
เอา แต้มสองมาแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอจารย์อาร์ตเอานกลงแล้วก็มาพี้ครับ มาถ่ายรถพี้ละ มาฮอดรถแล้วครับพี่น้อง จารย์อาร์ตเอาเฉลยลงมาแล้ว เอา ปลดให้เบิ่งบาดนี้ เอ้ย แหล่พอปานยัง เป็นนกโคกเลยครับผม นกป่าสูง เพราะว่าเพิ่นอยู่ในพุ้นนะครับ เพิ่นอื้อคือผีป่าช้าเลยครับผม นกป่าช้าเลย ตีตะไลออกมาเลยบ่อาจารย์
วือออกมาเลย
เอ้ย เพิ่นก็หาวอยู่ แต่มันจอดรถแล้วเนาะ เอา แต้มที่สองมาแล้วครับ บาดนี้ เอา เอา จารย์ <laughs> อุ้ย แต้มสองแล้วบาดนี้ เสียสิได้ ได้ยากเลยซ่า พญาเจาะ พุ่นแล้ว พุ่นแล้ว เอา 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 ลุ้นแต้มสามครับบัดนี้พี่น้อง บ่จะมาเบิ่งเท่าไรสาระอีหลี <laughs> เฮ็ดเหรียญเฮ็ดหัวไป <laughs> ของผมยังลุ้นอยู่พุ่น โอ้ คือหอดว่ะ น้ำดี โอ้ย พี่น้องเอ้ย แต่มื้อนี้ออกบ้านผิดเวลาบ่ ผิดก้าวขาผิดข้างบ่ ก็บ่จักครับ นกป่าพวมสิเข้ามาบัดนี้ เจ้าของเถียงอยู่นี่ครับ อยู่ในนี่ เพิ่นมา มิดจัดเลยบาดนี้ โอ้ย ขี่มอเตอร์ไซค์มาบางยานี่ครับผม ก็เลยเจ้าเตียบันก็เงียบไปแล้ว มันกำลังคู่เล็งๆ เหียกเล็งๆ เอา นี่ เริ่มแล้ว เริ่มมีแล้ว เป็นคันๆ ระแวงครับผม นกป่าก็เงียบเลยเด้อครับ ตอนนี้บ่น่าสิติงคิงพุ่นละ ใส่ไว้ใกล้ๆ เด้อครับเด้อ เถียงนาเพิ่นสิอยู่ประมาณนั้นนี่แหละ โอ้ย เดี๋ยวบันเรียกขึ้นค่ำเดียวแล้วก็เศร้าอีกแล้ว เป็นระแวงครับผม เดี๋ยวไปเอาลงแล้วพี่น้อง เบิ่งทรงคือสิบ่คือแล้วล่ะ อาการจังซี่ เจ้าของเพิ่นก็สิเฮ็ดโคกๆ เค้กๆ กินนำหมู่นั่นแหละครับ เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยังเพิ่นล่ะ ก็ว่ากันบ่ได้ดอกครับผม เพิ่นเถียงนาเพิ่นตั้งอยู่แต่ดนแล้ว เจ้าของหันมาใส่ เฮ้ย นี่ครับ เจ้าเตียบันใส่ไว้นี่พี่น้อง ใกล้ๆ นี่ ต้นทมนี่ นี่ครับ มอไซค์เพิ่นขี่มาจอดวางยานี่ เจ้าของเพิ่นเนี่ยนี่ เฮ้ย เรียกเลย เอาลงครับผมพี่น้อง ง่ายไหม รุ่นเดินอยู่ไหม นะครับ เพิ่นคุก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 อยู่ เลี้ยงเกือไก่อยู่ นี่ครับผมพี่น้อง มาจอดอยู่นี่ครับผมพี่น้อง กะตามมาสมทบกับพระเอกซ่องผมครับผม <laughs> ออกจากกุได้แล้วมื้อนี้ แล้วไฮ่แล้วนาแล้ว แล้วยังแนวแล้ว ออกมาต่อนกได้แล้วครับผม เอ้ย เป็นผู้พันสูบยาด้วนๆ ที่พี่ สวัสดีครับจ่าน้อมครับ เอ้ย จ่าน้อมลอยมาต่อนกผู้เดียวนะครับพี่น้อง ได้มาสมทบ เพิ่นว่าหมานแล้วว่าซั่น เดี๋ยวผมไปเช็คก่อนว่ามันหมานแท้หรือว่าหมานปลอม เอ้ย เพิ่นเอาถุงเขียวมาแต่บ้านบ่เนาะ เอ้ย นี่ครับผมพี่น้อง เฉลยของจ่าน้อม ตามมาสมทบครับผม มากินข้าวเที่ยงซุ่มกันกับจ่าน้อมนี่แหละ
นกกระบอกจักมาไปรู้ว่าสวดโลด
นี่
โอ้ย มื้อนี้ก็เลยเอามาแก้มือเรา
เอากินข้าวกินน้ำกันบ่ อยู่กินที่นี่บ่ เอาโอเคซั่น กินข้าวกินน้ำแล้วค่อยสิว่ากันนะครับ สิไปทางใดบัดนี้ จ่าน้อมสิพาไปทางใด มื้อนี้เพิ่นมาว่ามาแป๊บเดียวว่าซั่นเพิ่นว่า บัดนี้ก็เลยลวงเลย บัดนี้มาซุมผมนำมาสมทบคือสิยาวเลยล่ะบัดนี้ หลังจากไปแวะกินข้าวกินน้ำอิ่มหนำสำราญกันแล้วก็เดินทางเข้าหมายครับผม จ่าน้อมพาเข้าครับพี่น้องบัดนี้ พุ้นจอดทางหน้ามันตันนะครับ ทางนี้ไปบ่ได้ละบาดนี่ จักสิไปจังได นี่ ได้ยินเสียงนกขันอยู่นี่ตัวหนึ่งครับผม นี่ ต้นนี้ วนๆ อยู่นี่ เอาจังไดดี เอาพิจารณาตัวบ่ได้นำหมู่
พูดแล้วสิย่างไปป่าไผ่พู้น
บ่ โอ้ย คือสิไปไกลแท้เนาะ เอาต้องย่างแล้วเนาะ เพราะว่าคนเฮาได้เนาะ
บ่ได้ต้องย่างแล้ว
<coughs> บ่ได้ก็บ่ได้นั่นหมู่ได้บัดนี้ 12 หน้าได้บัดนี้
ไปบ่
เอาลุยครับผมพี่น้อง แต้มที่ 3 ของทีมงานผมบ่ แล้วก็คือสิเป็นรวมแต้มที่ 4 ของจารย์น้อมบ่ จารย์น้อมบ่เอาแล้วที่บัดนี้ บ้าว่าซั่น <laughs> เอาลุยครับผมพี่น้อง หันของหวานเด้อ ขนม ใส่จดติบันไว้นะครับผม ข้างสาน้ำเพิ่นครับพี่น้อง มีเถียงนาห่างอยู่ แต่ก็มีบ่ห้อยมีคนอยู่อยู่ แต่ตอนผมใส่บ่ทันมี จารย์น้อมครับ ไปทางพี้ครับผม จารย์อาร์ตบ่แน่ใจว่าไปทางใดนะครับ แต่ว่าจารย์เบียร์ไปพี้ ตอนได้ยินเสียงนกคูแล้ว ทางจารย์เบียร์นี่ คูจนๆ แล้ว คือสิเร็วแท้บุ เพิ่นว่าเพิ่นสิย่างไปใส่ทางพี้ล่ะ พุ้นล่ะพี่น้อง พุ้นล่ะ ทางงัวอยู่พุ้นล่ะ ได้ยินเสียงคูแล้วกัน คุณอัดกันอยู่คุณ กดโก้โก้อยู่ เอาได้รุ่นแล้วครับผม แต้มที่3สิมาบ่ มาแล้วครับพี่น้องแต้มที่2ของจานน้อมครับผม จัดแล้วว่าสั่นจานอาดว่าเพิ่นไปนั่งรุ่นน้ำกัน <laughs> เอ้ยจานน้อมจัดแล้วครับผม เจ้าเพชรริมโขง นกฝึกเพิ่นได้ครับพี่น้อง แต้มที่เท่าไหร่แล้วบุนี่ แต้มที่4ที่หาเพิ่นละที่บ่ นี่ครับผม จานน้อมจัดแล้วว่าสั่น ของผมยังขันโยนโป๊กโป๊กอยู่ ทั้งหนึ่งเอาแล้วของจานเบียร์กับคู่ละมิดเป็นตะดุนแล้วล่ะ จานน้อมใส่บุ ก็ธรรมดานะครับเพิ่นเป็นเจ้าถิ่นครับผมเพิ่นรู้หมายรู้หยังเนาะครับเนาะ <laughs> ใช่ล่ะใช่ต้นได้ล่ะ นั่งไว้ข้างในลงยาดิโอ้พุ่น พุ่นครับผม จัดแล้วว่าสั่นจานอาดว่า โอ้โหดเลยล่ะเฮ็ดริมโขงเพิ่น เอาเดี๋ยวเพิ่นสิพามาหารถพี่ล่ะพี่น้องรถเพิ่นจอดอยู่พี่ พุ่น ยางยิ้มเปยเปยมากพุ่นครับพี่น้อง แต้มที่2ของจานน้อมแล้วครับผม นกเสียงไหนจาน เสียงไหน โมเมนนกปลาเสียงไหน
เสียงกลาง
เสียงกลาง
มันบ่สูเลยมันเขามากัด เต้นเต้นเต้นเหยียบเลย โอ้บ่เนี่ย
ห่วย มาบอกเป็นตะขี้เดียดแท้เต้นเต้นเต้นเหยียบรถวันนี้ไหมมันนกแม่บ่ เอาจานน้อมมาแล้วครับผมพี่น้อง ก็บ่รู้นะครับว่าเพิ่นเอาใส่ถุงเขียวมาบ่คือจังไดแต่ว่าก็ธรรมดาเพิ่นผมบอกให้ฟังนะครับผมพี่น้องเพิ่นเป็นเจ้าถิ่นเพิ่นก็เลยฮู้จักไม้จักแรงไปล่ะ เฮาก็ต้องอ้างไว้ซั่นเนาะครับเนาะ <laughs> เอา มาแล้วมาแล้วมาแล้วไปปลดอยู่หลังรถเพิ่นบ่คือเอาปลดอยู่นี่เดี๋ยวนี้
ปลดหลังรถเลย
เออไป นั่งไปหลังรถพุ่นละ <coughs> เพชรริมโขงคือโพดเพชรริมโขงน่ะ เปิดเท่านั้นมันบ่เออตัวนี้ก็เป็นดาวดวงใหม่แล้วบ่นี่ ลูกรัก เอ้ย
กูมันก็ได้ซะเลยแต่ว่าป่วย ป่วยเราเขาก็สิกินเนื้อหมู่บ้าน
เอา
เขาก็เห็นกินเนื้อ
บ่
เอายาให้กินอยู่3-4มื้อ
ป่วยเป็นหยังเป็นขี้ขาวขี้เขียวดีบ่
แม่น ที่มันไข่บางล่ม2-3มื้อมันไข่
เอาปลดปลดปลด
แก่ถุงก่อน
เอาหลุดมือก็สิเป็นพยานให้อยู่นี่อยู่ในกล่องก็สิมีว่าแต่มันหลุดอยู่แล้วแม่เนาะ
สิบ่ได้แต้มได้เติมอยู่
เอา นกผูอยู่ติ
ผูอยู่ เพราะว่ามันเหี่ยอยู่ได้ดอกอยู่ ว่ามันออกมาแล้วมันก็บ่สูงมันก็บ่โอ้
ขั้นบ่สั่นก็คือสู่คักดิสิบ่เถียงดิสิลูกเขาตีอย่างเดียวดิ
เถียงซั่นเนาะ
เอาออกมาแล้วครับผมพี่น้อง แต้มที่ 2 ของจานอ้อมครับผม คันสิรวมก็เป็นแต้มที่ 4 แล้วครับผม
ตัวมนต์อกโลกเลย
อ๋อ จะจังได๋จาน เอ้ย บ่ได้ยกโป้ดนแล้วเด้เนาะ บ่ได้ยกโป้ใส่กล้องดนแล้วเด้ เอ้ย หัวยุ่มๆ บ่ได้เนาะ เป็นต่อผู้เดียวบ่ได้ยกโป้ใส่กล้องเด้อ เอา ลงถุง ลงถุง มันได้แล้วสิส่วนมั่วลงได้บาดนี้ ย้ายหมายซะได้บาดนี้
ย้ายหมายตัวบ่ได้ลง โอ้ ตายๆ
เอา ดิสิขาหัก
ขาหักขายังบ่แล้วเนาะ
โอ้ยเนาะ
เนี่ยบ่เคยกำขานกเนาะ
เอ้ย เอา
โดนบ่ได้กำโดน
มาแล้วครับผม เอา ลุ้นแต้มต่อไปครับพี่น้อง มื้อนี้ยังบ่ทันได้นั่นอยู่นี่ เฮาก็กินข้าวเที่ยงแล้ว ยังอีกยาวไกล เจ้าเตี้ยบันมีนกป่าเข้าแล้วนะครับพี่น้อง เสียงบักใหญ่เด้อครับผม นกเขาสองตัว ตัวคู่หนึ่งครับผม แต่ตัวผู้ตัวเสียงใหญ่หั่นอยู่ทางต้นดูสูงๆ อยู่ ส่วนตัวเมียรวมต้นครับผม นั่งใส่ขนเสืออยู่ นี่ ใส่ต้นมะพร้าวนี่ครับผม เลยต้นมะพร้าวไปนิดเดียว นี่ เจ้าเตี้ยบันกำลังดึงอยู่ นกป่าเถียงอยู่ครับผม เสียงใหญ่ๆ เลยพี่น้อง ใหญ่ๆ ควงๆ เลย เอา ได้ลุ้นครับผมพี่น้อง ลุ้นอีกแล้ว จะสิเถียงได้โดนซ้ำได้เท่านั้นแหละ โอ้ย ตั้งสิสวยแล้วครับพี่น้อง นกป่าเข้ารวมแล้ว เซียนเบ็ดถือเบ็ดมา สิมาตีเบ็ดอยู่ห้วยปะนี่ นี่ครับ ผมใส่ข้างห้วยอยู่นี่ นี่ครับผม โอ้ย เพิ่นสิมาซิดปลาครับพี่น้อง สิได้ไปเอาลงนะครับผมนี่ นกป่าบ่สู้ครับผม เขามานั่งใส่ขนเล่นซื่อๆ เจ้าเตี้ยบันดึงแล้วดึงอีกก็บ่ลง ก็ตอนนี้นกป่าบินออกแล้วครับผม ส่งสิออกกันแล้ว เพราะเจ้าเตี้ยบันขันโยนครับผม เอ้า ลงแล้วครับผม เดี๋ยวเพิ่นมาซิดปลาซะ มื้อนี้เอาก้าวขาได้บุออกจากบ้านมื้อนี้ คือยังมีแต่แนวคักๆ แท้บุ เดินทางมาฮอดนี่หมายครับผมพี่น้อง จะน้อมพาเข้าหมาย ก็เช่นเคยนะครับผม เงียบกิ๊บ ตามสูตร ได้ยินอยู่ไกลๆ พุ้นครับผม ตัวหนึ่ง พุ้นฟากทางพุ้น ฟากดอน ฟาก มันอยู่นี่ อยู่นี่ก็เคยมี เอา ลุยครับผม จะได้กะได มาฮอดแล้ว บุกเลย
ทางไหนมันลงไปได้จ้ะ
ลงถึงนั่นก็ได้ พุ้นละฮอดป่า
จานเบียร์เอาเจ้ายาจกสู้ลงมาพักว่าซั่นพี่น้อง ตากแดดตากหน้าเด่น มื้อนี้ถือว่ามาพักผ่อนเนาะจานเนาะ มาพักผ่อนว่าซั่นมื้อนี้ บ่เน้นผลงานครับผม มื้อนี้มาเน้นพักผ่อนว่าซั่น
กินลมชมวิว
เพราะว่าลองหลายไม้แล้วมันบ่ได้เนาะ ก็ว่าไปยังก็ต้องเว้าจังซี่แหละ <laughs> เหตุผลมันต้องมาจังซี่เนาะจารย์ <laughs> แต่เช้าจนตอนนี้ตอนสิบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วครับผมพี่น้อง ยังบ่มีแต้มอยู่ ก็เลยมาพักผ่อนครับ <laughs> ของจานอาจไปใส่พูนนะครับผมย่างไปพุ่นจานน้อมไปพี่ครับผม ไม่รู้ว่าสิเป็นจังได <coughs> แต่ของจานน้อมได้ยินเสียงขันอยู่ แต่ของจานอาจนี่ส่งคือได้ยินเสียงเรียกเสียงคู่บ่คือจังได ประมาณนั้นแหละครับผมของผมใส่เจ้า เตียปันไว้ครับผมอันนี้ก็มื้อนี้ก็มาพักผ่อนคือกันครับผม ขันโยนโป๊กโป๊กอยู่พี่น้อง โอ้ยหานกสีสูครับมีครับผมมาทางส่วนจานน้อมผ้าเขาไม้นี่พี่น้องเลี้ยวควายเด้อ <coughs> บ่มีนกสูเลยครับผมมีแต่ตัวที่จานน้อมได้ตัวเดียวนั่นล่ะ แล้วที่เหลือก็บ่มีตัวใดสูได้มุงยานี่ก็เจ้าเตียบันก็คันโยนจนเอาลงครับผมของจานอาดก็เส้นกัน โยนจนเอาลง มีแต่ของจานน้อมมันนกเขาไปเทียงในเบิดนึงว่าซั่น เอาไปลองเบิ่งอีกไม้ครับผมพี่น้องสิเป็นจังไดจานน้อมผ้าเขาริ้วๆไปข้างหน้าพุ่น เป็นจังไดเตรียมที่หามาสิมาบ่ เอาเบรกแล้ว ทางไหนนอกบ้านนี่ แถวนี้บ่ เอาพุ่นแล้วครับผมไปฮอดไม้พุ่นละจานน้อมผ้าเขาไม้แล้วครับพี่น้องจะสิไปทางไหนล่ะ ริ้วๆลงไปน้ำปลาปามแล้ว ใส่เจ้าเตียบันไว้ ต้นกระเดาไว้เด้อนี่นะครับผมพี่น้อง โอ้คงจะเป็นข้อสุดท้ายแล้วครับผม นี่ก็สิ4 โมงแลงแล้ว ย่างไปหาทีมงานพุ่น จอดอยู่ข้างนั้น ใส่ขึ้นกับขันคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะ แต่นกปลาส่งบ่สู่ปานใดดอกครับผมพี่น้องนกปลาบ่ค่อย คันบ่เก่งอีหลีก็บ่กล้าเข้าคือว่าล่ะเจ้าเตียบัน เป็นนกลูกผสมครับผม จัดหนักจัดเต็มโพด เขาล่มไหล เอาลุ้นครับผมไม้สุดท้ายสิเป็นจังได สิเหี่ยวหรือสิรอด ไม่นี่จานเบียร์มีลุ้นเลยเด้อครับพี่น้อง นกปลาอ่างพร้อมครับผมมีอ่าง พูนใส่หน้ารถพุ่นเลยเพิ่นกำลังนั่งลุ้นเจ้าของนกเพิ่นอยู่ นั่งลุ้นอยู่ ตอนนี้เขารวมแล้วโดดเต้นขึ้นเทิงเต้นลงล่างอยู่ครับผมใกล้ๆเขาเนี่ยตอนนี้ ได้ลุ้นอย่างนี้เลยเป็นนกอ่างครับผมพี่น้อง เอ้าจานเบียร์สิมานค้อนแรงบ่ กำลังนั่งก็จอยแก่ๆอยู่ลุ้นอยู่พุ่นอยู่รถพุ่น ผมกับจานอาก็เป็นกำลังใจให้อยู่ครับตอนนี้ ส่วนของผมเจ้าเตียบันยังขันย้อนปกปอกอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ยนกปลาก็ไปไกลเลยครับผม เอา ลุ้นครับลุ้น
มอไซค์มาพอดีเลยจ้ะ
อีดีบ่
นี่เสียงบึ้มบึ้ม
เอ้ย พอได้ลุ้นแล้วครับผมพี่น้องนกป่าเขาร่วมเจ้าเตียบันแล้วครับผม แต่นางอยู่นี่เพิ่นได้มีรถไก่ยักคันนะครับเด้อนกป่าเขาร่วมปั๊บเนี่ยแต่อาจว่ามีรถมอเตอร์ไซค์มาแล้วซั่น
อันนี้มาเฮามาทำทาง
เอ้ยจักเป็นหยังเด้อมื้อนี้ครับชีวิตผมเด้อมีแต่แนวอุปสรรค โอ้ตอนนกมื้อนี้โพดตั้งแต่ไม้แรกฮอดไม้สุดท้ายกักครับผมพี่น้องมีแต่แนวเปลี่ยน โอ้ย เขาเรียกเขาเถียงนามั้ง เอา ตอนนี้ได้ลุ้นแล้วครับผม แต่ว่าเขาไปบ่ติงคิงเลยครับพี่น้อง อยู่คนละฝั่งของต้นเลย ผมใส่กลางต้น เอา ขยับแล้ว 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 อึบ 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 อุ้ย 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 เกือบ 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 อยู่ปะ
อยู่ อยู่
เอา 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 ได้ลุ้นแล้วครับพี่น้อง ได้ลุ้นแล้ว ได้ลุ้นแล้ว เขาไปหาเราย่านี่ เอา เดี๋ยวมันสิรอดแห้วมามื้อนี้ <laughs> มันจะธรรมไส้กับสิมาเพราะว่าจะใส่ โอ้ย เจริญแล้วประเทศ นกป่าออกแล้วพี่น้องเอ้ย เขาไปฟังในหนึ่งผลงานเพลงเท่านั้นแหละ ฟงดงเลย เอ้ย เอา ลุ้นใหม่ครับผมพี่น้อง ใครมีตัวลงโหลดเข้าไปอีก นี่เจ้าเตียบันมาใส่พี่เด้อครับ บัดนี้ข้างทางเลยพี่น้อง หลังจากนกป่าออกแล้ว ส่งเรียก ส่งนั่นแหละครับ เล็งๆ เขาครับผม คือมีนกป่าเข้าไปนี่แหละ แต่ว่าคนก็อยู่ข้างทางกัน <laughs> เสียงรถมอเตอร์ไซค์กัน เอ้ย จั่งใดซั่นดิ เอา ลุ้นกันไปแล้วครับผม หมานก็สิได้ บ่หมานก็แห้วซั่นล่ะมื้อนี้ จำเป็น เอานกลงแล้วครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็รอตั้งแต่นกจานอาร์ตครับผม จักมันเรียกตัวใด เว้นนกป่า โกโก ก็สิขอสรุปคลิปเลยครับผม มื้อนี้ก็เดินทางสู่กันอยู่แต่เช้าจนค่ำครับผม ได้ทีมงานจานอาร์ตจานเบียร์ก็หมานอยู่สองแต้มครับผม จานอาร์ตได้ทั้งสองเลย จากเจ้าเจาะครับผม กับเจ้านั่นก็ไผ่แก้ว ส่วนจานน้อมนี่พระเอกเลยครับมื้อนี้ ตัวเดียวโคโลเลยนกฝึกเพิ่นครับผม เจ้าเพชรริมโขงว่าซั่น หรือเจ้าภูกระแต หรือเจ้าภูเสด็จ
ภูกระแตอีกตัวนึง
บ่ ภูกระแตอีกตัวนึงอีก โอ้ย ครับผม เอา มันหมานครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สิขอสรุปคลิปไว้เท่านี้แหละครับผม เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมกับทีมงานก็ต้องขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม สวัสดีครับ